ภิกษุที่ท่านบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานะคะ ท่านเป็นผู้ที่อบรมขัดเกลาอกุศลที่ไม่ดีของตนเองค่ะ แม้แต่การบริโภคอาหารก็ตามท่านก็ไม่ใช่เป็นผู้มักมากค่ะ เพราะว่าภิกษุใดก็ตามที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้ว ย่อมเป็นผู้ที่มักน้อยสันโดษแม้แต่การบริโภคอาหารค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ของภัยพิบัติ หรือว่าเหตุการณ์ โรคระบาดใดๆก็ตามค่ะ ภิกษุในพระธรรมวินัยท่านก็จะเป็นผู้ที่แสวงหาอาหารตามมีตามได้ค่ะ ไม่ใช่มากๆ อย่างกรณีที่เกิดเหตุการณ์ ในเรื่องของภิกษุ ชั้นผู้ใหญ่จำนวนมากที่ ไป มั่วผู้หญิงนะคะ ทุกวันนี้ค่ะ จึงทำให้ ประชาชนส่วนมากไม่ค่อยเข้าวัด เพราะว่าไม่เกิดเกิดความไม่เลื่อมใสศรัทธาในตัวบุคคลที่เป็นพระภิกษุนะคะ แต่จริงๆแล้วหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็ยังดำรงคงอยู่ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ แต่ผู้ที่ทำให้เสียหายก็คือตัวบุคคลค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ก็จะส่งผลกระทบไปหา ภิกษุสามเณรวัดอื่นใช่ไหมคะ ที่ไม่ได้มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น แล้วก็มีการกล่าวในสังคมว่าทำให้ภิกษุสามเณรวัดอื่นนั้นขาดแคลนในเรื่องของอาหาร จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเป็นภิกษุที่อบรมขัดเกลาตนเองจริงๆนะคะ ท่านจะไม่ออกมาพูดหรือว่า มาแสดงความคิดเห็นในเรื่องของ อาหารว่าท่านขาดแคลนค่ะ เพราะว่า ภิกษุนั้นจะเป็นผู้ที่อบรมขัดเกลาอกุศลที่ไม่ดีของตนเองอยู่แล้วค่ะ ย่อม ยินดีตามมีตามได้ในอาหารที่ได้มาค่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นผู้ที่มักมากค่ะ ซึ่งก็จะมีข้อความในพระไตรปิฎกได้แสดงว่า ภิกษุที่เป็นผู้ที่มักมาก เป็นผู้ที่โลภในลาภสักการะต่างๆ แม้แต่ การโลภในการบริโภคอาหารก็ตาม แสวงหาอาหารมากๆก็ตามค่ะ ก็เปรียบเสมือนกับผู้ที่ ยินดีในก้อนขี้อุจจาระของตนเองค่ะ เพราะว่าเป็นผู้ที่มักมาก แล้วก็เมื่อจิตของตนเองเป็นอกุศลมากๆ แล้วก็จะไปติเตียนภิกษุที่เป็นผู้มักน้อยสันโดษค่ะ เพราะตามจริงแล้วเนี่ยภิกษุในพระธรรมวินัยเนี่ยเป็นผู้ที่อบรมขัดเกลาตนเอง แม้แต่การยินดีในการบริโภคของอาหารก็ฉันแค่ตามมีตามได้ที่ได้มาค่ะ เป็นผู้ที่ไม่ละโมบในการที่จะบริโภคอาหารหรือว่าแสวงหาอาหารมากๆค่ะ เพราะว่าหลังเที่ยงไปเนี่ยภิกษุในพระธรรมวินัยเนี่ยท่านก็ไม่สามารถที่จะฉันอาหารได้แล้ว แล้วก็ไม่สามารถที่จะเก็บอาหารค้างคืน ไว้ได้ด้วยค่ะ จึงเป็นผู้ที่ไม่แสวงหาอาหารมากๆ ซึ่งชาวบ้านก็ต้องไม่ต้องไปเดือดร้อนว่าภิกษุท่านจะมีอาหารหรือไม่ เพราะว่าภิกษุที่ท่านมีปัญญานั้นเป็นผู้ที่อบรมขัดเกลาตนเองนั้น ท่านเป็นผู้ที่รู้คุณของ การประพฤติพรหมจรรย์ในเพศของบรรพชิตค่ะ ว่าอะไรเป็นประโยชน์และอะไรเป็นโทษนั่นเองค่ะ